มีผู้ที่ เสนอแนะนำมาด้วยอาจจะเป็นความหวังดีในความคิดของเขานะฮะว่าควรจะกล่าวเรื่องธรรมะก็พอแล้วให้คนเข้าใจว่าสภาพธรรมะนี่คืออะไรไปพูดถึงการกระทำผิดพระวินัยต่างๆเนี่ยไปกระทบ
ค่ะ
กับกลุ่มคนจำนวนมากก็จะไม่ได้รับความนิยมหนึ่งแล้วก็อาจจะ ถูกโจมตีหรืออาจจะถูกทำให้เกิดความเสียหายนะท่านอาจารย์
ขอโทษนะคะ ทุกคำที่กล่าวมีในพระไตรปิฎกหรือเปล่า แล้วใครตรัสข้อความที่จารึกไว้สืบทอดมาเป็นพระไตรปิฎก แล้วพูดอย่างนี้ได้ยังไงไปทูลขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหรอว่าอย่าให้กล่าวคำนี้ ไม่ให้กล่าวคำว่ามหาโจร ไม่ให้กล่าวคำว่าภิกษุอยากเยื่อ ไม่ให้กล่าวคำว่าภิกษุอลัชชี ใครจะไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไม่ควรกล่าวคำเหล่านี้ให้พูดแต่ธรรมะ
ไม่มีเพราะว่าความจริงเป็นอย่างนั้นครับท่านอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคำต้องรู้นะคะ ไม่มีใครพูดเองค่ะตามพระไตรปิฎกและอรรถกถาเพื่ออะไรคะเพื่อประโยชน์ ชีวิตนี้สั้นมาก คิดถึงแต่ความสุขในโลกนี้สั้นๆชาติต่อไปอีกมากในสังสารวัฏทำไมไม่คิดถึงว่าจะ ไปเป็นอะไรจะเกิดเป็นอะไร โทษหนักหนาที่ได้ทำไว้ในชาตินี้ค่ะใครได้รับก็ต้องเป็นผู้ที่กระทำโทษผิดนั่นเองเป็นผู้ได้รับเพราะฉะนั้นผู้ที่หวังดีใช่ไหมที่รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรละทิ้งคือความประพฤติที่ไม่ดีทั้งหมดนะคะเพราะว่าเป็นโทษกับตัวเอง โดยเฉพาะการทำลายพระศาสนา เป็นโทษสำคัญเพราะเหตุว่ากว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้และทรงแสดงพระธรรมถึงสี่สิบห้าพรรษาด้วยทุกคำที่เป็นประโยชน์ยิ่งแต่บุคคลนั้นก็กล้าที่จะทำลายสิ่งที่คนอื่นจะได้รับเป็นโทษหนักกว่าโทษอื่นทั้งหมด
กราบท่านอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะได้รับภัยไหมหวังดีไหมที่ว่ามีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกไม่นานแล้วก็จะถึงวันนั้นอาจจะเป็นเช้านี้เย็นนี้ก็ได้
กราบท่านอาจารย์ครับคือบางครั้งความเห็นของบุคคลที่ได้ฟังข้อความที่สนทนาเกี่ยวกับภิกษุที่เป็นมหาโจรบ้างก็หมายถึงภิกษุที่มีความประพฤติที่ทุศีลเป็นภิกษุอยากเยื่อบ้าง ความรู้สึกของบุคคลนั้นเมื่อได้ยินอย่างนั้นคิดว่าการกล่าวอย่างนี้เป็นการกล่าวเพื่อยกตนเองให้สูงขึ้นนะครับท่านอาจารย์ที่จะไปข่มภิกษุข่มบุคคลอื่นนะครับท่านอาจารย์
ก็ช่างคิด ห้ามเขาคิดอย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าความจริงเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ทุกคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ไม่ใช่ว่าเรายกตน ไม่ใช่คำของเรา จะยกตนขึ้นมาได้ยังไงในเมื่อเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะกล่าวว่าผู้ที่กล่าวคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกตนได้หรือ ในเมื่อไม่ใช่คำของคนนั้น แต่เป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คือบางครั้งก็ คิดนะครับอาจารย์ว่าการกล่าวนี้คือจิตที่จะด้วยความมุ่งปรารถนาทำลายให้เกิดความแตกแยกขึ้นมาครับท่านอาจารย์
ค่ะ ทำไมไม่คิดว่าเขาชี้โทษ ใช่ไหมคะ เพราะไม่รู้ว่าเป็นโทษ ก็เพ่งโทษให้เห็นว่านี่เป็นโทษ คนที่ชี้โทษ หวังดีหรือเปล่า
ย่อมหวังให้บุคคลนั้นพ้นจากโทษนั้นครับจึงชี้ให้เห็นไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่นเลยนะครับ